ให้ตายสิ หยางเฉินกับเจ้าเมืองโม่ ทำให้ข้าเสียเครื่องรางช่วยชีวิตไปโดยเปล่าประโยชน์ นั่นใครกัน กล้าดียังไงมาก่อเรื่องในอาณาเขตของเรา เจ้ากำลังรนหาที่ตายนะ ฮะ เซียงซานหรอ เจ้ากล้าดียังไงมาหันอาวุธใส่ข้า เจ้าอยากตายงั้นหรอ อะไรกัน เจ้าเมืองหนาโต ทำไมท่าน เกิดอะไรขึ้นกับท่าน ข้าแค่ทะลวงขอบเขต ข้าใช้วิธีหล่นลงมาจากท้องฟ้า เพื่อทดสอบความสามารถในการต้านทานแรงกระแทก เวนเอ้ย ข้าให้เซียงซานรู้ไม่ได้ว่าข้าถูกไล่ฆ่า ไม่งั้นข้าจะเสียหน้าเอา โอ้ เจ้าเมืองหนาโต นี่เป็นผู้ฝึกยุทธอัจฉริยะจริงๆ ท่านสามารถทะลวงสำเร็จในตอนที่ท่านเดินทางผ่านทะเลไร้ขอบเขต ข้าเลื่อมใสนัก เอาละ เลิกประจบประแจงได้แล้ว เซียงซาน เจ้ารับหน้าที่ชี้แนะให้กับผู้เข้าร่วมการประลองยุทธที่เข้าร่วมประลองยุทธปีนี้ใช่ไหม ขอรับ อย่างไรก็ตาม เพราะว่าเจ้าเมืองหนาโตเป็นเจ้าเมืองชั้นหนึ่ง ท่านสามารถไปยังที่ทำการโดยตรงได้เลย ข้าจะไปที่ทำการของเจ้าเมืองในภายหลัง ตอนนี้เจ้าช่วยอะไรข้าก่อน นี่คือยาบดกระดูก รับไปสิ ยาบดกระดูกงั้นเหรอ ตอนนี้ข้าอยู่ในช่วงวิกฤตของการบ่มเพาะร่างมนุษย์ ถึงเวลาแล้ว ข้าจำเป็นต้องหลอมกระดูกข้า อย่างไรก็ตาม ยาเม็ดนี้ราคาแพงมาก และข้าสามารถซื้อมันได้1เม็ดด้วยเงินเดือนทั้งเดือน เจ้าเมืองหนาโต ท่านจะสั่งการอะไร ได้โปรดเอ่ยมา ตราบเท่าที่ข้าสามารถทำได้ ข้าจะทำให้ดีที่สุด มีคนกลุ่มหนึ่งที่จะมาขึ้นฝั่งวันพรุ่งนี้ ข้าไม่ต้องการให้พวกเขาเข้าร่วมในการประลองยุทธของผู้บัญชาการ ช่วยข้ารับมือกับพวกเขาที เจ้าเมืองหนาโต เหมือนจะไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่นะ ถ้าเจ้าเมืองรู้เรื่องนี้เข้า ยาเม็ดนี้ข้าจ่ายให้ล่วงหน้าก่อน หลังจากจบงานข้าจะให้อีก4เม็ด พวกเขาเป็นแค่คนจากเมืองธรรมดาธรรมดา ถ้าเจ้าไม่อยากทำมัน ข้าคิดว่ามีหลายคนที่นี่เต็มใจทำงานให้ข้า เมืองธรรมดาธรรมดางั้นหรอ เจ้าเมืองหนาโตไม่ต้องห่วง ข้าจะทำให้สำเร็จอย่างแน่นอน ตามวิธีที่ท่านต้องการ ข้าได้ยาบดกระดูก5 เม็ดเพื่อสะสางปัญหากับเมืองธรรมดาธรรมดา ข้าจะได้อีกมากจากคำสั่งนี้ ดีละ ใช้แค่ยาบดกระดูก5 เม็ดเท่านั้น เพื่อให้เกิดการต่อสู้ระหว่างเจ้าเมืองโม่และเจ้าเมืองคนอื่น ข้าได้ผลประโยชน์เต็มๆจากการสั่งการนี้
เช้าวันรุ่งขึ้น
เรามาถึงแล้วนายท่านหยาง นายท่านหยาง ก่อนขึ้นฝั่ง ให้ข้าได้พูดสักสองสามคำ เจ้าเมืองหนาโต คนที่หนีไปก่อนหน้านี้จะหาวิธีล้างแค้น ในเขตชิงหยางนี้ เขารู้จักกับผู้คุ้มกันบางคน ผู้คุ้มกันเหล่านี้ทั้งหมดล้วนเป็นผู้คุ้มกันที่มีฝีมือชั้นยอด และพลังการต่อสู้ของพวกเขาไม่ด้อยไปกว่าข้าเลย ข้ากังวลว่า
ไม่มีปัญหา แค่คนธรรมดาธรรมดา ไม่มีอะไรให้ต้องเป็นกังวล ถ้าพวกเขาอยากหาเรื่อง ข้าสามารถจัดการได้ง่ายๆอยู่แล้ว
นายท่านนี่สุดยอดเลยจริงๆ เซียงซาน คนที่ข้าพูดถึงได้ขึ้นฝั่งแล้ว เมืองท้องฟ้าอัคคี มันเป็นเมืองธรรมดาธรรมดาจริงๆด้วย เจ้าเมืองหนาโตวางใจได้เลย ไปทำงานกันพี่น้อง
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ